กลับเข้าสู่ห้องข่าวในช่วงแรกนะคะนับถอยหลังเหลือเวลาอีกเพียงแค่สองวันแล้วที่เราจะต้องไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งกันนะคะดังนั้นโค้งสุดท้ายของการหาเสียงผู้ลงสมัครตามเขตต่างๆวันนี้เราจะไปดูในเขตของจังหวัดเพชรบุรีนะคะโดยโค้งสุดท้ายการหาเสียงเลือกตั้งผู้สมัครสสเพชรบุรีเขตสองเบอร์สิบของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเปิดเกมรุกเดินสายหาเสียงเคาะประตูบ้านพี่น้องชาวชะอำนะคะหวังเทคะแนนให้ชนะในการเลือกตั้งให้ได้เป็นสสอีกหนึ่งสมัยค่ะ ช่วงเช้าวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายกำพลสุภาแพ่งผู้สมัครสสเขตสองจังหวัดเพชรบุรีพรรคประชาธิปัตย์เปิดเกมรุกหนักในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งเดินสายเคาะประตูบ้านพี่น้องประชาชนชาวอำเภอชะอำเพื่อชี้แจงนโยบายพรรคและนโยบายส่วนตัวหวังพิชิตคะแนนเสียงจากประชาชนจนสามารถเอาชนะคู่แข่งและได้ดำรงตำแหน่งเป็นสสอีกหนึ่งสมัยโดยนายกำพลพร้อมทีมงานเริ่มเดินสายหาเสียงกันตั้งแต่ แปดนาฬิกาตามร้านค้าและบ้านเรือนประชาชนบริเวณสี่แยกไฟฟ้าชะอำก่อนจะเคลื่อนขบวนเข้าตามซอยต่างๆจนทะลุไปออกหมู่บ้านชะอำซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนที่ผ่านไปมาโดยนายกำพลสุภาแพ่งผู้สมัครสสเขตสองเพชรบุรียังได้ขอให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ในวันที่สามกรกฎาคมนี้ให้มากและขอโอกาสเลือกตนเข้าไปเป็นสสอีกหนึ่งสมัย ไปกันที่ในเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันบ้างช่วงโค้งสุดท้ายเขตสามวันนี้มีการรายงานข่าวมาให้ได้ทราบนะคะว่าว่าที่ผู้ลงสมัครสสเขตสามนั้นเขามีการลงพื้นที่ไปหาเสียงกันบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามได้จากข่าวนี้ค่ะ ในช่วงโค้งสุดท้ายการหาเสียงของผู้สมัครสสประจวบคีรีขันธ์เขตสามมีพื้นที่สามอำเภอได้แก่อำเภอทับสแกอำเภอบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อยโดยมีผู้สมัครระบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวนสี่คนจากสี่พรรคการเมืองได้แก่นายวณิชปักกิ่งเมืองจากพรรคเพื่อไทยนายธนากรจวนสว่างจากพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนายประมวลพงษ์ถาวราเดชจากพรรคประชาธิปัตย์และนายอเนกน้อยแสงจากพรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทย โดยผู้สมัครแต่ละพรรคต่างลงพื้นที่หาเสียงและชูนโยบายของพรรคพร้อมทั้งวิสัยทัศน์ของตัวผู้สมัครของแต่ละพรรคเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโดยนายวณิชปักกิ่งเมืองผู้สมัครสสเขตสามจากพรรคเพื่อไทยได้ลงพื้นที่ตลาดสดบางสะพานในเทศบาลตำบลกำเนิดนพคุณโดยก่อนที่จะเดินทางไปหาเสียงได้เข้ากราบนมัสการพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและรูปปั้นหลวงปู่ท้วมวัดเขาโบสถ์พระอารามหลวงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเอาฤกษ์เอาชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นได้นั่งมอเตอร์ไซค์พร้อมขบวนแห่ออกหาคะแนนเสียงท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตลอดและต้องหยุดหาเสียงชั่วคราวเพราะฝนได้ตกลงมาอย่างหนักส่วนนายประมวลพงษ์ถาวราเดชผู้สมัครสสเขตสามจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ลงหาเสียงชนิดแบบเคาะประตูเรียกขอคะแนนเสียงพร้อมทั้งชูนโยบายของพรรคเพื่อเรียกคะแนนเสียงจากชาวบ้านโดยของเดิมพรรคประชาธิปัตย์เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมเมื่อครั้งเลือกตั้งปีพ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบ ในครั้งนี้ต้องรักษาพื้นที่ไว้ในส่วนนายอเนกน้อยแสงผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตจากพรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทยก็ได้หาเสียงกับชาวบ้านโดยขอคะแนนเสียงเป็นระบบบัญชีรายชื่อเพื่อที่จะได้มีสสเข้าไปนั่งในสภา และนั่นก็คือช่วงโค้งสุดท้ายนะคะของในเขตจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ในขณะเดียวกันกรณีของเรื่องโค้งสุดท้ายเขาบอกว่า พรรคการเมืองต่างๆนั้นก็ยังไม่หยุดที่จะเรื่องในการประชาสัมพันธ์หรือว่ารณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะโดยเฉพาะของการติดป้ายหาเสียงประชาสัมพันธ์ยังคงมีสีสันให้เห็นกันอยู่ค่ะ ไกลโค้งสุดท้ายเข้ามาทุกขณะสำหรับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ทั้งพรรคการเมืองและบรรดาผู้สมัครต่างเร่งโฆษณาประชาสัมพันธ์หาเสียงให้ตนเองกันอย่างคึกคัก อีกหนึ่งช่องทางโฆษณาที่เป็นสีสันการเลือกตั้งคือบรรดาป้ายผู้สมัครสสและพรรคการเมืองที่ต่างเร่งติดป้ายเพิ่มเติมตามจุดต่างๆที่ประชาชนสัญจรผ่านหรือจุดที่เห็นชัด แต่งแต้มด้วยสีสันสะดุดตาพร้อมคำขวัญและนโยบายที่ติดหูอาทิตามสี่แยกไฟแดงถนนเส้นหลักเส้นรองเสาไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งศาลพระภูมิซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนในพื้นที่ให้ความเคารพนับถือกราบไหว้อยู่เป็นประจำค่ะซึ่งการติดป้ายประกาศหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆที่บดบังทัศนวิสัยการจราจรของผู้ใช้รถใช้ถนนนั้นทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะดำเนินการตรวจสอบและสั่งปลดป้ายดังกล่าวออกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุและจะให้ตำรวจท้องที่ประสานกับทีมงานพรรคการเมืองผู้ติดป้ายประกาศหาเสียงปรับปรุงการติดป้ายรวมถึงรถหาเสียงที่ทำให้การจราจรติดขัดพร้อมให้แต่ละพรรคการเมืองใช้วิจารณญาณพิจารณาถึงความเหมาะสมในการหาเสียงที่อาจก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับส่วนรวมด้วย และนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนสามารถจำหมายเลขแล้วก็จำชื่อพรรคได้มากที่สุดเพื่อที่ให้ประชาชนเข้าไปในคูหาแล้วก็กาหมายเลขหรือว่ากาพรรคนั้นนะคะมาดูในช่วงของเกาะติดสนามของการเลือกตั้งบ้างในเขตของจังหวัดเพชรบุรีนะคะทีมงานฝ่ายข่าวของเราก็ได้มีการเจาะสนามการเลือกตั้งของจังหวัดเพชรบุรีทั้งสามเขตนะคะว่ามีเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไปหาเสียงอย่างไรรวมไปถึงประชาชนแต่ละเขตนั้นนะคะมีผู้ที่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้มากน้อยเพียงใดและเกี่ยวกับเรื่องของตัวผู้ลงสมัครเองนะคะว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปติดตามได้จากการรายงานข่าวนี้ค่ะ
ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปีนี้ จังหวัดเพชรบุรีแบ่งเขตการเลือกตั้งออกเป็น สาม เขตประกอบด้วยเขต หนึ่ง อำเภอเมือง อำเภอบ้านแหลม เขต สอง อำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ และเขต สาม อำเภอบ้านลาด อำเภอแก่งกระจาน อำเภอเขาย้อย และอำเภอหนองยะปล่อง ซึ่งในแต่ละเขตมีการวางตัวผู้สมัครของแต่ละพรรคการเมืองไว้ได้อย่างน่าจับตามองโดยเฉพาะสองพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ สำหรับสมรภูมิการเลือกตั้งสสในวันที่สามกรกฎาคมนี้คอการเมืองเพชรบุรีจับตาไปที่เขตการเลือกตั้งที่หนึ่งซึ่งเขตนี้มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ คนโดยพรรคเพื่อไทยส่งนายปรีชาศรีน้ำเพชรอายุ สี่สิบเก้า ปีหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามสจจัวซึ่งหากพิจารณาถึงคุณสมบัติแล้วผู้สมัครท่านนี้ถือว่ามีคุณสมบัติไม่เป็นรองใครเพราะมีดีกรีการศึกษาถึงปริญญาโทสจจัวเริ่มเข้าสู่การเมืองจากสนามการเมืองเลือกตั้งท้องถิ่นนั่นคือการลงรับสมัครเป็นสอบจเพชรบุรีก่อนเบนเข็มลงสนามการเมืองระดับชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยการลงสมัครสสในสังกัดพรรคชาติไทยแต่สอบตกและเที่ยวนี้ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในจังหวัดเปิดโอกาสให้สวมเสื้อพรรคเพื่อไทยลงชนกับนายอรรถพรพลบุตรหรือสสเจี๊ยบน้องชายของนายอลงกรณ์พลบุตรที่หันตัวเองไปลงสสระบบบัญชีรายชื่อนายอรรถพรถือว่าเป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ครอบครัวมีอาชีพเป็นนักการเมืองเต็มตัวหลายคนมองว่าเป็นคนสุภาพและขยันหมั่นพบปะกับชาวบ้านเป็นประจำซึ่งกลยุทธ์ในการหาเสียงครั้งนี้นายอรรถพรก็ยึดการเข้าถึงประชาชนเป็นสำคัญนั่นคือการเดินขอคะแนนอย่างใกล้ชิดชนิดที่เรียกว่าเคาะประตูบ้านหาเสียงกันเลยทีเดียว ส่วนเขตการเลือกตั้งที่สองชะอำท่ายางมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนโดยพรรคการเมืองที่น่าจับตาคงหนีไม่พ้นสองพรรคใหญ่นั่นคือพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย ในเขตเลือกตั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังยืนตัวผู้สมัครเดิมคือนายกำพลสุภาแพ่งอดีตสสเพชรบุรีเขตหนึ่งถูกจับเป็นคู่แข่งของนายพิชัยอุยตระกูลหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามสจเล็กเขตนี้ถือว่าเป็นเขตของอดีตสสธานียี่สารที่ปัจจุบันยังถูกเว้นวรรคทางการเมืองซึ่งสจเล็กเองได้ผันตัวเองมาจากนักการเมืองท้องถิ่นก้าวเข้าสู่สนามการเลือกตั้งระดับชาติด้วยแรงหนุนและฐานเสียงท้องถิ่นจากนายธานียี่สารที่หวังทวงพื้นที่ของเพื่อไทยคืนดังนั้นศึกสนามเลือกตั้งในเขตนี้ของสจเล็กค่อนข้างเรียบเนียนเรียกว่ากระแสตอบรับดีไม่เบาแต่ก็ประมาทไม่ได้กับคู่แข่งอย่างอาจารย์กำพลสุภาแพ่งสสพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นคนสุภาพอ่อนน้อมตามสไตล์ของนักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์แต่การเลือกตั้งครั้งนี้นายกำพลสุภาแพ่งก็มั่นใจในฐานเสียงเช่นกันมิฉะนั้นคงไม่มีคำพูดที่ว่า คิดจะเอาเก้าอี้คืนนั้นจะบอกให้รู้ว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดคนอย่างนายกำพลไม่ใช่หมู และเขตเลือกตั้งสุดท้ายเขตเลือกตั้งที่สามที่มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน หนึ่งแสนหนึ่งพันหกสิบเจ็ด คนเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างนายอภิชาติสุภาแพ่งจากพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของฉายาสจล้านศพและนายทัศน์กมลโอบอ้อมจากพรรคเพื่อไทยเขตนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังคงตัวผู้สมัครสสคนเดิมนั่นคือนายอภิชาติสุภาแพ่งที่มีดีกรีการศึกษาถึงระดับปริญญาเอกก่อนจะมาลงเล่นการเมืองระดับชาติในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ โดยการเป็นผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์จากแรงชวนและแรงเชียร์ของนายอลงกรณ์พลบุตรและครองแชมป์การเป็นสสมายาวนานถึงสามสมัยซึ่งนักการเมืองที่ว่าใหญ่ของเมืองเพชรบุรียังพ่ายให้กับนายพิชาติมาแล้ว ขณะที่ด้านของนายทัศน์กมลอบอ้อมหรืออาจารย์ป๊อตอดีตนักฟุตบอลทีมเพชรบุรีจากพรรคเพื่อไทยมีดีกรีเป็นอดีตข้าราชการครูที่หันมาเอาดีทางการเมืองก้าวลงสู่สนามการเมืองท้องถิ่นด้วยตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาดก่อนพลิกผันก้าวเข้าสู่การเมืองระดับชาติด้วยตำแหน่งอดีตสสของพรรคชาติไทยว่าด้วยฐานเสียงของลูกศิษย์ลูกหาที่มีมากประกอบกับยังคุ้นเคยและคลุกคลีอยู่กับชาวกะเหรี่ยงกะรางจนสามารถใช้เป็นฐานคะแนนเสียงที่สำคัญ ใครจะดีใครจะอยู่ใครจะได้หรือใครจะตกประชาชนผู้มีสิทธิ์จะเป็นผู้ตัดสินและชี้ขาดในวันที่สามกรกฎาคมนี้
ค่ะและนั่นก็คือในช่วงแรกนะคะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งโดยเฉพาะของการหาเสียงซึ่งถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าในขณะเดียวกันทางด้านของคณะกรรมการกกตก็ดีหรือว่าโรงเรียนนะคะต่างร่วมกันรณรงค์ในการให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสักครู่ค่ะ มาสรุปรวบรวมให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่คุณนั้นจะเป็นหนึ่งในการที่เดินทางไปใช้สิทธิ์ตามหน่วยต่างๆค่ะ เหลืออีกเพียงสองวันก็จะมีการจัดการเลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรในวันที่สามกรกฎาคมนี้แล้วในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการจัดประชุมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆเพื่อทำความเข้าใจและซักซ้อมถึงแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ตลอดจนการรายงานผลการเลือกตั้งเพื่อให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันในส่วนหน่วยเลือกตั้งทางกกต.ในแต่ละเขตแต่ละจังหวัดก็ได้มีการกำหนดสถานที่ในการจัดการเลือกตั้งไว้แล้ว ไปดูหน่วยเลือกตั้งที่จังหวัดเพชรบุรีกันก่อนซึ่งหน่วยเลือกตั้งของจังหวัดเพชรบุรีมีทั้งสิ้นหกร้อยเก้าสิบหน่วยแบ่งเป็นสามเขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งประกอบด้วยอำเภอเมืองเพชรบุรีอำเภอบ้านแหลมยกเว้นตำบลบ้านแหลมตำบลบางตะบูนและตำบลบางตะบูนออกมีสองร้อยสิบเก้าหน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สองประกอบด้วยอำเภอชะอำและอำเภอท่ายางมีสองร้อยสิบเอ็ดหน่วยและเขตเลือกตั้งที่สามอำเภอเขาย้อยอำเภอบ้านลาดอำเภอหนองหญ้าปล้องอำเภอแก่งกระจานและอำเภอบ้านแหลมเฉพาะตำบลบ้านแหลมตำบลบางตะบูนและตำบลบางตะบูนออกมีสองร้อยหกสิบหน่วยเลือกตั้งซึ่งจังหวัดเพชรบุรีมีจำนวนประชากร สี่แสนหกหมื่นสี่พันสามสิบสาม คนมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีหกร้อยสิบสี่หน่วยเลือกตั้งแบ่งเขตเลือกตั้งสามเขตเขตเลือกตั้งที่หนึ่งประกอบด้วยอำเภอเมืองอำเภอกุยบุรีอำเภอสามระยอดมีหน่วยเลือกตั้งสองร้อยสิบเอ็ดหน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สองประกอบด้วยอำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีมีหน่วยเลือกตั้งสองร้อยสามหน่วยเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งที่สามประกอบด้วยอำเภอทับสแกอำเภอบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อยมีหน่วยเลือกตั้งสองร้อยหน่วยเลือกตั้งโดยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีจำนวนประชากร ห้าแสนเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามแสน เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คน อย่างไรก็ตามสำหรับการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นอกจากจะมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยแล้ว ยังมีการนำลูกเสืออาสาพัฒนากกต.เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย มาช่วยอำนวยความสะดวกและแนะนำในการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วย ค่ะและนั่นก็เป็นการสรุปเขตและหน่วยเลือกตั้งในเขตจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ทราบแล้วหรือยังว่าวันที่สามกรกฎาคมจะต้องไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง แล้วเราจะต้องปฏิบัติอย่างไร ถึงแม้ว่าเราจะได้ยินการรณรงค์นะคะ หรือว่าการประชาสัมพันธ์ต่างๆ แต่เมื่อถึงวันที่จะต้องไปใช้สิทธิ์จริงๆ อาจจะหลงลืมได้ ตรงนี้เราก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติในการไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง มาเน้นย้ำให้รับทราบกันอีกครั้งค่ะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเดินทางไปถึงยังหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อของผู้มีสิทธิ์ปรากฏอยู่ ขั้นตอนแรกควรตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ประกาศไว้หน้าหน่วยเลือกตั้ง ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนยื่นหลักฐานแสดงตนอาทิบัตรประจำตัวประชาชนและลงรายมือชื่อในบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง จากนั้นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งจะให้บัตรเลือกตั้งจำนวนสองใบคือบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตและบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งหลังจากรับบัตรเลือกตั้งสองใบแล้วให้ผู้มีสิทธิ์ลงลายมือชื่อหรือว่าพิมพ์ลายนิ้วมือหัวแม่มือขวาบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นคือขั้นตอนการทำเครื่องหมายกากบาทเข้าคูหาลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องเครื่องหมายได้เพียงบัตรละหนึ่งกากบาท บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเลือกได้จำนวนหนึ่งคนเลือกคน บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อเลือกพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวเลือกพรรคและหากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการหย่อนบัตรด้วยตนเอง คือเมื่อลงคะแนนเสร็จแล้วพับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อย และหย่อนบัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง